เรา กำลังใช้ชีวิตบนโลกที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลก ที่พฤติกรรมของมนุษย์ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยี และโอกาสในการทำกำไรทางธุรกิจถูกกำหนดด้วยพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งทำให้ผู้บริโภคต้องพบกับความเสี่ยงภัยรูปแบบใหม่ๆมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การประกันภัยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญแห่งยุคดิจิทัล ที่พร้อมก้าวนำทุกความเปลี่ยนแปลงเพื่อช่วยประกันความมั่นคงบรรเทาความเดือดร้อนและลดภาระของประชาชนตลอดจนมีบทบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจและความก้าวหน้าของประเทศ ปัจจุบัน อุตสาหกรรมการประกันภัยของประเทศไทย กำลังเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือสำนักงานคปภ.ในฐานะหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่กำกับดูแลส่งเสริมธุรกิจประกันภัย และคุ้มครองสิทธิประโยชน์ด้านการประกันภัยให้กับประชาชน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมุ่งสู่การเป็นหน่วยงานกำกับดูแลดิจิทัลที่ก้าวนำทุกความเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่อย่างเต็มตัวพร้อมสร้างความเชื่อมั่นและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้แก่อุตสาหกรรมประกันภัยไทย สำนักงานคปภ.มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการกำกับตรวจสอบและพัฒนาธุรกิจประกันภัยให้มีความเข้มแข็งและมั่นคง รวมทั้งส่งเสริมเทคโนโลยีด้านการประกันภัย สร้างสรรค์นวัตกรรมประกันภัยใหม่ๆ รวมไปถึงการส่งเสริมกลุ่มสตาร์ทอัพธุรกิจประกันภัย ตลอดจนการทบทวนและปรับปรุงกฎหมายเพื่อป้องกันการฉ้อฉลให้เข้ากับสภาวะของสังคมในปัจจุบัน ไม่เพียงเท่านั้นยังส่งเสริมบทบาทต่อสังคมของธุรกิจประกันภัยด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์ให้ตอบโจทย์กับแต่ละบุคคลให้ตรงจุด รวมทั้งคุ้มครองสิทธิประโยชน์ในด้านการประกันภัยให้แก่ประชาชนอย่างเป็นธรรมซึ่งมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรฐานความคุ้มครองเดียวกันทั่วประเทศ และพัฒนาช่องทางต่างๆเพื่อเชื่อมต่อทุกการติดต่อสื่อสารและการให้บริการสู่ประชาชนอย่างสะดวกรวดเร็วและทั่วถึงครอบคลุมทั่วประเทศ ทั้งหมดนี้ ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งยุคดิจิตัลที่ทันสมัย และสอดคล้องกับกติกาสากล วันนี้ ไม่ว่าโลกจะหมุนเร็วเพียงใด แต่โดยความมุ่งมั่นตั้งใจของสำนักงานคปภ.ที่จะก้าวนำทุกสถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของโลก ระบบประกันภัยที่ทันสมัยภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคปภ.
จึงยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องมือสำคัญที่ช่วยบริหารความเสี่ยงในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังสร้างความเชื่อมั่นในธุรกิจประกันภัยที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และความต้องการของแต่ละบุคคลได้มากกว่าที่เคย เพื่อให้คนไทยสามารถเข้าถึงการประกันภัยผ่านช่องทางที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมประกันภัยไทย ให้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ บนพื้นฐานการดำเนินงานที่รวดเร็ว ทันสมัย โปร่งใสและตรวจสอบได้ นำไปสู่การคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของคนไทย ด้วยกลไกที่เป็นธรรม และสร้างความเชื่อมั่นให้กับระบบประกันภัยไทย เพื่อเป้าหมายการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต คปภ.ก้าวนำทุกการเปลี่ยนแปลง คปภ.คุ้มครองผู้ทำประกันภัย ประกันภัยคุ้มครองคุณ